กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะมีหลายต่อหลายครั้งค่ะ ที่เราตั้งความหวังไว้ว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จนั้น แต่ว่าสุดท้ายค่ะ เราต้องล้มเลิกแล้วก็พับแผนการนั้นทิ้งไป เพียงเพราะเราบอกกับตัวเราเองว่ามันไม่ใช่ทางของเราหรือว่าท้อแท้ไม่เอาแล้วดีกว่า แต่ว่าคำเหล่านี้ค่ะ เป็นเพียงคำปลอบใจตัวเองในยามที่เราผิดหวังเท่านั้น และช่วงนี้ค่ะ เราจะไปรับชมเคล็ดลับในการทำงานดีๆกันต่อจากคุณกฤดากรค่ะ
นะฮะ และมัน เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ทำให้ผมคิดขึ้นมาได้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมมันทำให้ผมได้ตระหนักถึงคำกล่าวคำหนึ่งนะครับคำคำนี้นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่คำที่ผมคิดขึ้นมาเอง นะครับแต่มันเป็นคำของ ผู้บริหาร ซี อี โอ ท่านหนึ่งบริษัทคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> นะครับท่านคือสตีฟ จ็อบส์นะครับท่านให้คำคำนี้มาบอกว่า จงทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต ผมคิดเสมอนะครับว่า ถ้าผมเป็นอะไรไปผมจะเป็นคนที่ผมเสียดายมากๆและเสียใจสุดๆนะครับว่าวันนี้ผมยังทำไม่สำเร็จ นะครับคุณอาจจะคิดว่าผมได้รางวัลเยอะแยะมากมายแต่ผมบอกได้เลยว่าผมทำยังไม่สำเร็จผมยังไม่สามารถที่จะซื้อบ้านให้กับพ่อกับแม่ได้ผมยังไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ นะครับทำยังไงครับสู้ต่ออีกนิดครับนะฮะยังไม่ทิ้งงานพื้นฐานนะครับผมและยังคงที่จะเปิดนะครับคนใหม่เรื่อยๆนะครับดูแลผู้บริโภคให้อย่างดีนะครับโคชชิ่งนักธุรกิจใครที่เป็นผู้บริโภคเราดูแลผู้บริโภคให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับใครที่อยากทำธุรกิจเราต้องโค้ชให้เขาเก่งเร็วที่สุด นะครับและจัดประชุมกลุ่มย่อยครับจัดประชุมกลุ่มย่อยนะครับหลังจากนั้นเมื่อมีคัดเลือกนักธุรกิจได้แล้วพาเขาเข้าศูนย์ประชุมที่ศูนย์ทุกสัปดาห์อย่างที่ระยองจะประชุมบนวันพฤหัส นะครับหลังจากนั้นครับพาเขาเข้าศึกษาระบบการทำงานนะครับผมต้องเอ่อขอขอบคุณมากๆเลยนะครับกับระบบการทำงานที่เรียกว่า All Star Network Team ครับผม นะครับวันนี้นะครับเราทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเราภายใต้การเอ่อเขาเรียกว่า ทัศนะ วิสัยทัศน์ของบริษัทนะครับแล้วก็มีการมีการรวมทีมกันของบรรดาเหล่าขุนพลต่างๆมากมายนะครับและนะครับต้องขอขอบคุณนะครับบุคคลสองท่านนะครับที่วันนี้ท่านดูแลผมนะครับ ที่จังหวัดระยองเพราะท่านเป็นอยู่ทีมเดียวกันท่านบอกว่าถ้าทีมโตกิฟฟารีนโตเราก็โตด้วยต้องขอพลังเสียงปรบมือให้กับคุณกระโดดทองเจริญชาติและคุณอิทธิเชษฐ์เหลียสมบัติครับ นะครับแล้วก็วันนี้ทีมของเราโตจริงๆนะครับผมก็บอกได้เลยว่าวันนี้ผมรู้สึกอบอุ่นนะครับผมและที่สำคัญก็คือวันนี้ผมจะบอกได้เลยว่าทุกท่านนะครับเป็นพาราไดซ์แล้วนะครับก็ต้องมีการช่วยทีมงานบ้างนะครับอย่าช่วยแต่ตัวเราเองนะครับอย่าทำยอดแต่ตัวเราเองช่วยทีมงานบ้างแบ่งเวลาช่วยทีมงานบ้างและที่สำคัญวันนี้ตัวผมเองเคยเกิดประสบการณ์กับตัวเองมาแล้วจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับผมก็จะไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองครับ หันมาออกกำลังกายบ้างนะครับจนสามารถฟิตตัวเองให้กลับมาอ้วนพีเหมือนเดิมได้ <laughs> นะครับนะฮะดูแลสุขภาพกินอาหารเสริมเลิกซะสิ่งเสพติดทั้งหลายนะครับผมก็ รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับกับรางวัลแห่งชีวิตตำแหน่งพาราไดซ์ครับ และกลับมานะครับคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Sales Contest ครั้งที่สิบภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับรับเงิน หกหมื่น นะครับและรับซูเปอร์โบนัสนะครับถึงสองครั้งนะครับกำลังจะรับครั้งที่สามนะครับและที่สำคัญคือเมื่อปีห้าห้านะครับผมบอกได้เลยว่าผมสามารถปลดหนี้สองล้านบาทสำเร็จเรียบร้อยครบถ้วนครับ มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บ ซื้อทองให้ภรรยาได้และที่สำคัญก็คือว่าหลายๆคนบอกว่าผมเองผมต้องการที่จะสร้างบ้านที่จะปลูกบ้านแต่มันไม่ทันครับ มันไม่ทันครับมันจำเป็นที่จะต้องรีบทำบ้านให้เร็วที่สุดบ้านเดิมนะครับเอามารีโนเวทใหม่เอามาปรับปรุงใหม่นะครับห้องนงห้องน้ำทำให้ถูกสุขลักษณะนะครับห้องครัวทำให้มันดีขึ้นให้มันสะอาดขึ้นนะครับทำสีสันให้มันสดใสเพื่ออะไรหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาเงินสร้างบ้านมันไม่ทันครับเพราะอะไรครับสิ่งที่มันเกิดมามันรอเราอยู่ครับก็คือต้อนรับทายาทกิฟลินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผมครับ มันไม่ทันจริงๆครับสร้างบ้านมันไม่ทันจริงๆนะครับแต่รับรองรับประกันนะครับไม่เกินสามปีนี้ผมมีบ้านมาให้ทุกท่านชมแน่เป็นบ้านที่ปลูกเองเลยกับมือนะครับนะฮะแล้ววันนี้เองนะฮะไม่ใช่ตัวผมเองที่ประสบความสำเร็จนะครับทีมงานเราช่วยทีมงานประสบความสำเร็จเราก็จะสำเร็จไปด้วยทีมงานก็สามารถรับเงิน หกหมื่น ออกรถป้ายแดงได้นะครับผมและก็ ขึ้นตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งได้นะครับวันนี้ต้องขอพลังเสียงปรบมือให้กับทีมงานของผมวันนี้ที่มาให้กำลังใจผมด้วยครับโชว์ตัวด้วยครับผม สุดยอดมากๆครับ นะครับผมทางด้านนู้นนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า คนคนนี้นะครับนี่คือพี่สุภาพนะครับอยู่ที่โคราชนะครับคนคนนี้นี่สุดยอดมากๆนะครับท่านเติบโตได้นะครับเพราะ Giffarine Channel นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับถ้าผมได้ออก Giffarine Channel นะครับท่านก็จะได้ดูผมนะครับเพราะท่านเปิดดูทุกวันนะครับเมื่อก่อนท่านไม่ได้ยังไม่ได้ดู Giffarine Channel ท่านบอกว่าพี่อะเมอร์คิวรี่ก็พอแล้ว นะครับแต่เมื่อมี Giffarine Channel เชื่อไหมครับ เขาถามว่าโก้ พาราไดซ์เนี่ยมันทำยังไงฮึ <laughs> พี่จะเป็นพาราไดซ์ให้ได้เห็นไหมครับเพราะ Giffarine Channel จริงๆนะครับผมขอบอกผ่านสื่อตรงนี้เลยถ้าผมได้มีโอกาสออก Giffarine Channel นะครับพี่สุภาพครับพี่สุดยอดมากๆครับ นะครับวันนี้สุดท้ายนะครับผมจะบอกว่า กับการที่เป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายนะครับมันเป็นอะไรที่ ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เพื่อนใหม่นะครับได้แนวคิดของการใช้ชีวิตแบบใหม่นะครับเป็นเจ้าของกิจการรูปแบบใหม่ที่วันนี้ไม่ต้องมาปวดหัวเลยนะครับกับการลงทุนบนภาวะความเสี่ยงนะครับกับการจ่ายบัญชีการจ่ายเงินเดือนพนักงานและการดูแลสาขาต่างๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคิดยังไงกับธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีน ทำไมทำธุรกิจอื่นไม่ได้เหรอนะครับทำธุรกิจทั่วๆไปไม่ได้เหรอนะครับวันนี้ถ้าทำธุรกิจมันต้องมีอะไรมันต้องมีออฟฟิศสิแล้วไหนออฟฟิศของคุณนะครับออฟฟิศของผมอยู่นี่ครับร้านกาแฟ นะร้านกาแฟออฟฟิศของคุณอาจจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นตึกสี่เหลี่ยมแต่ออฟฟิศของผมคือโลกใบกลมๆใบนี้ดีไหมครับ ดีครับอยู่ที่ไหนก็เป็นออฟฟิศนะครับและคิดอย่างไรกับธุรกิจเครือข่ายคิดว่าทำธุรกิจต้องมีหน้าร้านเรามีหน้าร้านไหมครับ มีเรามีหน้าร้านคือศูนย์ธุรกิจต่างๆเรามีโชว์รูมเรามีศูนย์ประชุมด้วยเรามีตั้งหนึ่งร้อยสิบสี่สาขา เห็นไหมครับเรามีหน้าร้านตั้งเยอะนะฮะแล้วเรามีพนักงานไหม มีครับมีพนักงานนี่ครับพนักงานศูนย์นะครับแต่ไม่ได้พนักงานบริษัทเรานะเป็นพนักงานของบริษัทแม่ของเราถูกไหมครับไม่ใช่ว่าจะไปจิกหัวไปด่าไปว่าเขาไม่ได้นะ <laughs> นะครับผมแต่วันนี้นะครับเราทำงานเราทำธุรกิจร่วมกันนะครับเราโคงานกันนะครับทั้งหมดนี้ลงทุนเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับเคล็ดลับความสำเร็จง่ายๆครับวันนี้ไม่ยากเลยนะครับทำทั้งๆที่กลัวทำทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจทำทั้งๆที่ยังไม่อยากทำเชื่อมั่นทั้งกิฟฟารีน upline แล้วก็ตัวเองนะครับที่สำคัญคิดบวกตลอดเวลานะครับทบทวนสิ่งที่ผ่านมาเพื่อการพัฒนานะครับถามหรือปรึกษา upline ให้มากมันตรวจสอบและดูแลคนในองค์กรด้วยอย่าลืมนะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะสุดยอดนายเยี่ยมมากนายเก่งมาก yes นะนะครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าอีกนิดก็จะสำเร็จแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตเรา เราจะมีชีวิตอยู่ถึงเมื่อไหร่ ถูกไหมครับนะฮะเราไม่สามารถจะรู้เลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมคำว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนวันสุดท้ายของชีวิตนะครับและสุดท้ายต้องขอขอบคุณ upline ที่น่ารักนะครับขอพลังเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณเอเชียและคุณไตรรัตน์รัตนวิจิตรครับ และต้องขอพลังเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมระบบที่ผมนะครับทำให้ผมได้มีทีมนะครับได้มีความอบอุ่นตรงนี้ขอพลังเสียงปรบมือให้กับทีม All Star Network ครับ และต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอต้อยนะครับพระอาทิตย์ดวงใหญ่นะครับที่ทำให้เรามีวันนี้ที่ทำให้ผมกลับมาเป็นเจ้าของกิจการอีกครั้งอย่างภาคภูมิใจนะครับอย่างอบอุ่นอย่างมีความสุขนะครับต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ และวันนี้ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับหนังเรื่องนี้จบแล้วนะครับผมขอเพียงว่าวันนี้นะครับประสบการณ์ของผมนะครับอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับท่านนะครับอาจจะเอาไปสามารถปรับปรุงใช้กับทีมงานปรับปรุงใช้กับเครือข่ายของท่านนะครับไม่มากก็น้อยวันนี้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ คุณกฤดากรได้ฝากทิ้งท้ายไว้ค่ะว่า สายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับ และกาลเวลาไม่เคยคอยใครค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณผู้ชมทุกท่านใช้เวลาทุกวินาทีในชีวิตให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ